ถวายตัวถวายครอบครัวของเราให้กับพระเจ้า แต่จุดเริ่มต้นตรงนี้ขอถวายชีวิตของเราถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าก่อน อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราทั้งหลายได้เห็นแก่พระเมตตาของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราแล้ว การที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตน่ะมันเริ่มต้นจากภายในของเรา ความเต็มใจของเรา ความสมัครใจของเราที่เราจะอธิษฐานแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าชีวิตของข้าพระองค์ขอถวายให้เป็นเครื่องบูชาจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่หายใจ เป็นเครื่องบูชาที่จะเคลื่อนไปตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงใช้ชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงใช้ความคิดของข้าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงใช้ทรัพย์สินในชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงใช้จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณร่างกายของข้าพระองค์ เพื่อราชอาณาจักรของพระเจ้า ขอให้ชีวิต